สมัยกุ้มค่ะ
ค่ะ
สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าอยากกินของแซ่บนะคะ ก็นี่ค่ะ เวียนหัวมาแวะทานได้นะคะ ส้มตำนะคะ แล้วก็ไก่ทอดไก่ย่างนะคะโทษทีค่ะ นี่ค่ะ
น่าทานมากเลย 10 บาททุกไม้ค่ะ นี่เลย ย่างกันสดๆ ก็จะอยู่ติดริมแม่น้ำแควตรงนี้เลยค่ะ ร้านเปิดกี่วันเวลาไหนคะนี้ เปิดทุกวันกี่โมงถึงกี่โมงคะ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ ใครอยากกินส้มตำแต่เช้ามาได้เลย เดี๋ยววันนี้เราสั่งส้มตำปูปลาร้ากับส้มตำไทยค่ะแล้วก็
ไทย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหน้าตาอาหารจะเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็มีตูด มีปีกนะคะ แล้วก็มีหนังล้วน กี่ต่างชาติมากินหลายรอบแล้วค่ะ เราก็ขอนี้เขานั่งข้างทางค่ะ เขาบอกว่านั่งได้ง่ายๆนะคะเดี๋ยวลองชิมหน่อยซิ
ค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมก่อนนะคะ
แซ่บไหม
แซ่บ อร่อยจริงไม่ได้โม้นะคะ เพราะว่าเป็นคนทานอะไรยากอยู่แล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้โม้จริงค่ะ ใช้ได้ค่ะ แซ่บค่ะ
ตักไม่ได้อะมันต้องใช้แบบอุ๊ยแบบมะนาวเป็นชิ้นเลยนะ อร่อยมาก พี่มาลองชิมส้มตำปูปลาร้าอร่อยมากค่ะ ต้องมานะคะ ใครมากำลังมึนหัวหายเลย นี่เลยตับอร่อยมาก ที่นี่จะไม่คาว ที่กินร้านอื่นอ่ะ มันจะออกคาวๆนิดนึงนะ นี่เป็นร้านข้างทางเลยแบบเด็ด เดี๋ยวจะลองชิมไก่ดู พี่มาลองชิมไก่สิอร่อยไหม
อืม รสชาติเหมือนแถวบ้าน ใช้ได้
ใช้ได้ ไก่แบบเนี้ย คือ the best เมื่อคืนยังบ่นเลยว่าอยากกิน และส้มตำที่นี่คือ อร่อยกว่าร้านแบบดังๆหลายร้านเลยค่ะ ต้องมา ใครมาแนะนำให้มากินเลยนะคะ นี่เขาก็ใจดี จัดโต๊ะให้เลยค่ะ
กินไง
นี่ค่ะ อร่อยไม่อร่อยดูเอา